เวเบอร์ตราตุ๊กแก
ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในราชอาณาจักรกัมพูชากำลังพุ่งทะยานอย่างร้อนแรงด้วยความต้องการของนักลงทุนต่างชาติ ที่มองเห็นโอกาสการค้าการลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ แน่นอนว่ากรุงพนมเปญเมืองหลวง เมืองท่า และศูนย์กลางการค้าของประเทศ จะเป็นที่ต้องการมากเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยสาเหตุนี้ทำให้ค่าที่ดินของที่นี่ราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัวในเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ความผาดโผนของราคาที่ดินในช่วงระยะเวลาอันสั้น เป็นผลมาจากกฎหมายการลงทุนของรัฐบาลกัมพูชา ที่เปิดโอกาสให้คนต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียม และเป็นเจ้าของธุรกิจได้ถึง 100% แม้ว่าคนต่างชาติจะยังไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ทั้ง 100% แต่นักลงทุนต่างชาติก็สามารถเช่าที่ดินจากรัฐบาลระยะยาว เป็นเวลา 99 ปีขึ้นไป หรือสามารถครอบครองที่ดินผ่านระบบนิติบุคคล หรือจดทะเบียนเป็นบริษัทโฮลดิ้งได้
กัมพูชาเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ มีโอกาสการลงทุนที่ดี โดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม อาหารและเครื่องดื่ม ค้าปลีกและแฟชั่น ทำเลที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนต่างชาติ คือ ย่านเบิงเคงคอง ที่ขณะนี้มีโครงการใหม่ๆเปิดตัวแล้ว เช่น เกาะเพชร รวมถึงพื้นที่ใกล้ห้างอีออนมอลล์ที่กำลังเป็นทำเลทองแห่งใหม่ โดยในพื้นที่เหล่านี้มีผลตอบแทนจากการลงทุนเฉลี่ยปีละ 10% ปัจจุบัน ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตโดดเด่นที่สุดในพนมเปญคือตลาดที่อยู่อาศัย หากคุณมีธุรกิจเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ในย่านเบิงเคงคอง อัตราการเข้าพักจะอยู่ที่ 100% และมีลูกค้ารอคิวรับบริการจำนวนมาก ตลาดคอนโดมิเนียมก็เหมือนกัน ขณะนี้บริษัทออกซ์ลีย์ซึ่งเป็นนักลงทุนจากสิงคโปร์เข้ามาลงทุนในพนมเปญเพิ่งเปิดตัวโครงการเมื่อเดือนมีนาคมปีนี้ แต่จำนวนห้องทั้งหมด 700 ยูนิต ขายหมดเกลี้ยงภายในเวลา 4 เดือน
การตัดสินใจลงทุนในกัมพูชา เรามีการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านรายอื่นๆ พบว่ามีศักยภาพในการพัฒนาได้อย่างรวดเร็วกว่า การคาดการณ์ของเราถูกต้อง กัมพูชาใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองประมาณ 10 ปีครับ และก็ยังมีศักยภาพที่จะพัฒนามากไปกว่านี้ได้อีก นี่คือเหตุผลที่เราตัดสินใจพัฒนากัมพูชา สำหรับนิยามของมหานครระดับโลก อย่างที่คุณเห็นนะครับมีโครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ในกัมพูชา นี่คืออย่างแรกแล้วก็มีอะไรบ้างที่เป็นมาตรฐานระดับโลก ซึ่งก็อย่างที่คุณเห็น สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานจำนวนมากในกัมพูชายังไม่ได้มาตรฐานโลก เราต้องการนำพาพนมเปญไปให้ถึงมาตรฐานระดับโลก เช่นเดียวกับมาตรฐานด้านสาธารณูปโภค วิถีการดำเนินชีวิตและก็วัฒนธรรมครับ เราพยายามทำให้พนมเปญไปถึงมาตรฐานโลก นี่เป็นอีกเหตุผลที่เราตั้งชื่อโครงการเช่นนั้น และยังมีความหมายถึงระดับมาตรฐานโลกด้วย นี่เป็นโครงการชั้นแนวหน้าโครงการหนึ่งของเราครับ
องค์ประกอบสำคัญหนึ่งเดียวก็คือ กัมพูชามีระบบที่เปิดมากๆนะครับ กัมพูชาเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีภาคธุรกิจใดที่ปิดกั้นชาวต่างชาติเลย บริษัทต่างประเทศสามารถดำเนินธุรกิจได้ทุกประเภท รวมถึงโทรคมนาคม ธนาคาร และประกันเป็นพิเศษจริงๆนะครับ ประการที่สองต่างชาติไม่เพียงเข้ามาทำกิจกรรมเหล่านั้นได้ แต่พวกเขาสามารถดำเนินธุรกิจโดยไม่ต้องมีหุ้นส่วนกัมพูชามาร่วมด้วย พวกเขาสามารถทำธุรกิจได้100%นี่คือจุดแข็งมากๆของระบบการลงทุนของเรา และอธิบายได้ว่าทำอย่างไรเราถึงดึง FDI หรือเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเข้ามาในกัมพูชาได้มาก ในกัมพูชาก็เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ เมื่อคุณเห็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่เกิดขึ้น เราควรมองในแง่ที่เป็นจริงยิ่งขึ้นว่า อสังหาริมทรัพย์นี้ไม่ได้ทำไว้สำหรับกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับ แต่เป็นอสังหาริมทรัพย์สำหรับชนชั้นกลาง
เวเบอร์ตราตุ๊กแก